วัสดีสาวๆพวกเธอมีอะไรใต้ฝาล่ะ จูลี่ได้ตีนไก่ ส่วนมีอาได้ชุด Happy Meal เจ๋งมาก ของใครจะเข้ากันได้กับช็อกโกแลตที่สุดนะ ในชุด Happy Meal ของฉันมีอะไรบ้างนะ เอาว้าวทั้งเฟรนช์ฟรายแล้วก็เบอร์เกอร์ด้วย ต้องอย่างนี้สิ ตอนนี้จะลองมันฝรั่งก่อน
Cool.
อร่อยจัง แล้วถ้ากินกับช็อกโกแลตล่ะ
Okay.
โอ้ว้าว อร่อยมาก เราสามารถราดช็อกโกแลตลงไปในมันฝรั่งได้ มันดีจริงๆ
Oh, really?
อ๋อมันฝรั่งหมดแล้ว งั้นไปต่อที่เบอร์เกอร์กันดีกว่า งั้นจุ่มลงในช็อกโกแลตเลยเดี๋ยวนี้ ฉันชอบมันฝรั่ง งั้นก็เบอร์เกอร์ต้องอร่อยเหมือนกัน มันอร่อยมากๆ จูลี่เสียใจด้วยนะที่เธอไม่ได้ลอง และฉันก็หยุดไม่ได้แล้ว ฉันอยากกินให้หมดเลย มีอาความอยากกินของเธอ เห็นมะว่าเธอชอบชุด Happy Meal กับช็อกโกแลตมากจริงๆอะขนาดต้องเลียนิ้ว จูลี่ถึงตาเธอกินตีนไก่กับช็อกโกแลตแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว ตอนนี้มาสนุกกัน เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ก็แค่ตีนไก่ไม่ต้องผักเลย เอาล่ะ ตอนนี้มาลองกัน ฉันต้องการช็อกโกแลตเยอะๆ จะได้ไม่รู้สึกถึงรสชาติแย่ๆของมันนะ เอ้ย เหมือนฉันกำลังกินนิ้วเหี่ยวของคุณย่าอยู่เลยอะ แม้แต่ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยเรื่องนี้ จูลี่เธอกินตีนไก่ได้เก่งมาก ครั้งหน้าเธอต้องโชคดีแน่นอน ถ้าเธอไม่ชอบมันจริงๆ เธอสามารถล้างรสชาติตีนไก่ด้วยช็อกโกแลตได้นะ มีอาอยากเป็นคนแรกไหม ไม่ได้งั้นเหรอ ทำไมล่ะจูลี่เธออยากกินจริงๆนะ โอ้เย่มีอาเปิดฝาของเธอเร็วเข้า โอ้โห เธอได้มะนาวเสียบไม้อะ มันต้องรสเปรี้ยวมากๆ แล้วก็หวานเข้ากันดีนะ อย่าเพิ่งกังวลไป จูลี่แล้วเธอล่ะ โอ้ว้าวอมยิ้มกับสมุนไพรสายลุง นี่สิใช่เลยฉันรู้สึกได้ว่าเธอต้องชอบมันแน่นอน ฉันไม่อยากกินนะ มะนาวมันเปรี้ยวมาก ถ้ามีอาไม่อยากเริ่ม งั้นฉันจะเริ่มนะ ก่อนอื่นก็ราดด้วยช็อกโกแลต และจากนั้นก็จุ่มลงใน sprinkle หวานๆ โอ้ว้าว สวยจังเลย
Cool.
อย่าเข้ามาใกล้นะ กินมะนาวของเธอสิ ก็ได้ ต้องลองดู เอ้ย เปรี้ยวจัง แล้วตอนนี้กับช็อกโกแลต มันน่าจะดีกว่านะ เพราะมันก็คือช็อกโกแลตทำให้ทุกอย่างหวานขึ้นได้ มาลองกัน เดี๋ยวก่อนฉันมีไอเดียแล้ว ดูนั่นสิจูลี่ ในตอนนี้ที่กำลังเผลอโยนมะนาวทิ้งลงไปเลย นี่จูลี่เธอเข้าใจผิดแล้ว เอาละก็ได้ฉันจะกินเดี๋ยวนี้ ฉันมีมะนาว2 ลูกและน้ำพุแสนอร่อยอันนึง เรามาลองกัน เปรี้ยวจัง แต่ช็อกโกแลตช่วยนิดหน่อยนะ เอ้ยพอแล้ว ฉันกินหมดแล้วเธอพอใจหรือยัง ฉันรู้สึกไม่ได้ถึงปากตัวเองแล้ว เปรี้ยวมาก มีอะไรอยากเป็นคนแรกแล้วเหรอ งั้นเอาเลย โอ้ว้าวคุกกี้ เธอโชคดีมาก แล้วจูลี่ล่ะ โชคไม่ดีเลยกุ้ง มีอาได้กินก่อนนะ ตอนนี้จูลี่กำลังตะลึงอยู่นะ ไม่มีปัญหา คุกกี้แบบนี้มาอร่อยมากเลย และช็อกโกแลตยิ่งทำให้มาอร่อยยิ่งขึ้น แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วอะอร่อยสุดๆ จูลี่อยากกินคุกกี้ของฉันงั้นเหรอ อย่างโง่นะกินกุ้งของเธอซะ3 ชิ้นยังไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำ ตอนนี้จะกิน2 อันสุดท้าย แล้วก็จะอิ่มไหมนะ งั้นมาดูกัน ถ้าฉันไม่อิ่มนะฉันจะหงุดหงิดมากๆเธอต้องการแบบนั้นหรือไง ฉันว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร ดูเธอกินกุ้งยังไงล่ะ กุ้งงั้นเหรอ พระเจ้า ฉันไม่อยากกินนะ ก็ได้บางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยก็ได้นะ มาลองกัน ฉันก็จะกัดแล้ว แม่จ๋าแย่ที่สุดเลย เขากินกันได้ยังไงเนี่ย ปกติมันก็น่ากลัวอยู่แล้ว แต่พอกินกับช็อกโกแลตมันยิ่งแย่กว่าเดิมอะ ดูเหมือนว่ากุ้งจะทำให้มันแย่ลงอะ ตอนนี้ฉันจัดการทุกอย่างอย่างรวดเร็วและครั้งหน้าฉันต้องโชคดีแน่นอน ใครชนะจะได้เปิดฝาเป็นคนแรก โอ้มีอาเปิดเร็วเข้า อะไรอยู่ใต้ฝานะ โอ้โห มันคือเยลลี่เส้นสปาเกตตี้ น่ากินมาก ฮะ มีอาเธอนี่ตลกจริงๆ จูลี่และอะไรอยู่ใต้ฝาของเธอ แม่จ๋าพริกแดงสุดร้อนแรง น่ากลัวจริงๆอะ ว่ากันว่าหลังจากกินปากของเธอแสบไปเป็นสัปดาห์แล้วไม่ไฟออกมาจากปากด้วย จูลี่แต่เธอต้องกินมันนะ ไม่มีทางหนีแล้ว มันดูน่ากลัวจริงๆ ไม่อยากกิน ฉันคิดว่าช็อกโกแลตจะช่วยให้มันดีขึ้นมั้ง งั้นก็มาลอง อาจจะดีขึ้นจริงๆ แต่ว่าต้องกินเร็วๆ ไม่นะช็อกโกแลตไม่ช่วยสักนิด อยากกำลังรถเป็นไฟอะกินเร็วๆ ก็ได้ก็ได้ไม่เห็นต้องตะโกนเลย ฉันคือวูล์ฟเวอรีนหรือเสือดีนะ ไม่รู้สิ แม่จ๋าเผ็ดจังเลยอะช่วยด้วย น้ำอยู่นี่เอง เย้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว เอาล่ะ ฉันได้บะหมี่ เพราะงั้นฉันต้องกินให้ถูกวิธี ฉันคือซามูไรตัวจริง จะกินด้วยตะเกียบ หวังว่ามันจะอร่อยนะ
Awesome!
ยำยำช็อกโกแลตมันสุดยอดไปเลยอะ ตอนนี้เรามาราดให้เต็มถ้วยกันเลยดีกว่า
Oh, really?
โอ้ว้าวมันออกมาเป็นเยลลี่เส้นสปาเกตตี้และช็อกโกแลตล่ะ มันวิเศษมาก จูลี่บางทีเธออาจจะโชคดีเหมือนกันนะ หมดแล้วล่ะ และฉันมีอะไรอยู่ใต้ฝา เอวมันคือปลาเหม็นเน่าอะ เหม็นชะมัดเลย จูลี่เธอได้อะไร ส่วนฉันมีฮอทดอกเจ๋ง ฉันไม่เคยลองกับช็อกโกแลตมาก่อน ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้ว อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะและไม่แบ่งเด็ดขาดเลยกินปลาของเธอซะ แม้แต่เพื่อนสนิทของฉันก็ไม่แบ่งอะ อยากให้ฉันกินปลางั้นเหรอก็ได้ฉันจะกินมันกับช็อกโกแลตต้องอร่อยหรือเปล่า หรือไม่อะ เออฉันกินหมดแล้ว มันน่าขยะแขยงมากฉันไม่แนะนำให้ใครทำซ้ำนะ
Amen.
เอาล่ะตอนนี้ก็ตามฮอทดอกแสนอร่อยของฉัน จุ่มลงในช็อกโกแลตเลยแล้วก็มาลองกัน
Cool.
อร่อยจัง ฉันแนะนำให้ทุกคนได้ลองนะแบบเนี้ย นี่จะต้องเลียนิ้วเลย
Nice.
สาวๆมาเปิดพร้อมกันนะ มีอาใช้หัวหอมเหม็นๆนะ เสื้อของเธอหายไปไหนหมดแล้ว ส่วนจูลี่ได้ชุดคัพเค้กจัดเต็ม มีตั้งหลายสีเลยมันสวยงามมาก แล้วแกมีอะไรมาลองกัน ฉันลองมาตั้งนานแล้วโชคดีจังในที่สุดคัพเค้กสายรุ้งอร่อยมาก ฉันกินทั้งหมดได้อย่างมีความสุขและแน่นอนกับช็อกโกแลตด้วย วิเศษมาก เธอต้องการอะไรมีอาให้แบ่งงั้นเหรอคัพเค้ก แน่นอนเอาไปสิ เอาไปเลยแต่ก่อนอื่นฉันจะกินมัน ฮ่าฮ่าล้อเล่นนะ ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้วฉันจะไม่แบ่งใครด้วย ฉันจะไม่ให้คัพเค้กกับเธอ เธอไม่หัวหอมแสนอร่อยนะกินสิ
No!
อ๋อก็ได้งั้นมาลองกันหัวหอมกับช็อกโกแลต การทดลองครั้งใหม่ของการรวมตัวกันบางทีฉันจะชอบมันก็ได้นะ
P.U.
อ๋อไม่ฉันไม่มีทางชอบมันฉันไม่มีวันเข้าใจรสชาติอะไรแบบนี้แน่นอนแถมหัวหอมทำให้ฉันร้องไห้ด้วยอะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันร้องเพราะว่าต้องกินมันหรือจากรสชาติของมันกันแน่ ขอบใจนะจูลี่ที่ปลอบฉันนะ แต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะไม่ร้องไห้ถ้าเอาไม้หนีบผ้าหนีบจมูกไว้ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันขอโทษ สาวๆอยากรู้จังว่าเธอได้อะไร เอาเปิดเลย ของทะเลคาวๆอีกแล้ว หอยนางรมแย่จังเลยมีอาแล้วจูลี่ล่ะ โอ้ว้าวมัชเมลโล่ของอร่อย ใช่แล้วฉันโชคดีอีกครั้ง ฉันดีใจมากได้ของอร่อยแบบนี้ เวลาไปเดินป่าฉันมักจะย่างมัชเมลโล่บนกองไฟเสมอ แต่พอใส่ sprinkle ก็น่าสนใจมากเลย
Awesome!
อร่อยจัง ฉันไม่สงสัยยินแล้ว มันเจ๋งมาก มีอาตอนนี้เหลือแค่เธอแล้วล่ะ อ๋อ ส่วนฉันไม่หอยนางรมเหม็นๆนะ มันน่ากลัวมาก และยังมีชีวิตอยู่ด้วย คนอื่นกินมันได้ยังไงกันนะ อ๋อ นี่คืออะไรส้มสำหรับกินหอยนางรมงั้นเหรอ งั้นก็มาลองกัน ตอนนี้ต้องเติมช็อกโกแลตให้เต็มเปลือกหอยดีกว่า ใช่แล้วล่ะฉันไม่อยากลอง ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องไม่ชอบแน่ๆพระเจ้ามันแย่มาก ฉันไม่แนะนำให้ใครลองส่วนผสมแบบนี้นะ แต่ว่าฉันเหลือหอยนางรมอีกตั้ง2ตัวที่ต้องกินนะ ต้องรีบกินมันจะได้หมดเร็วๆอ่ะ เอ้ยมันแย่มาก มีอาเธอเก่งมากเลย เธอกินหมดทุกอย่างแล้วในที่สุด เลย เป่ายิงฉุบฉันชนะงั้นมาดูกันเลย มันคืออะไรนะ โอ้จูลี่ได้โค้ก แล้วนิกล่ะ นิกก็ได้โค้กเหมือนกัน ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลต ฉันเริ่มกันนะ งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ทำไมเปิดไม่ได้อะงั้นลองใช้ฟันดู โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ของฉันคือช็อกโกแลต เจ๋งอะฉันได้ช็อกโกแลตของนายก็ได้ของจริง หวังว่าของฉันจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่ ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่ม โอ้จูลี่ฉันขอโทษ แค่ว่ามีแก๊สนะ มันแค่อยากออกมาทักทาย อะไรนะ ก็ได้ ช่างเถอะนิก ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร มาดื่มของให้หมดดีกว่า ยังไงฉันก็ชอบมันมากๆอร่อยจัง ฮะจูลี่หน้าเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลต ทำไมกินได้สกปรกขนาดนี้ ได้ไง อะไรอะก็จริงที่ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต เพราะงั้นฉันจะกินให้หมด ฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตแสนวิเศษแม้แต่หยดเดียว
Oh.
แต่เอามาจากจมูกไม่ได้ งั้นใช้นิ้วก็ได้แล้วกัน อร่อยจัง ฉันดื่มช็อกโกแลตจนหมดแล้ว นิกทำไมนายมืดมนจังเลยคงอิจฉาฉันสินะที่ได้โค้กจากช็อกโกแลตนะ ขนาดขวดยังเป็นช็อกโกแลตเลย มันน่ากินสุดๆ ฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิต ฮ่อร่อยจัง นายต้องการอะไรนิก นายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะ นายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก อร่อยจัง รีบดื่มโคลาของนายได้แล้วล่ะ เอาก็ได้ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้มันเหลือแค่นิดเดียวเอง จูลี่เธออยากลองโค้กของฉันงั้นเหรอ ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย อะไรมันคืออะไรเหรอมองไม่เห็นอะไรเลย ดูดีๆสิ โอ้นิกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะเธอเชื่อสนิทเลยฉันแกล้งเธอนะ หวังว่าเธอจะได้ลองโค้กของฉันแล้วตอนนี้ฉันดื่มที่เหลือ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงใส่เมนทอสลงไปในโคลาแล้วกันนิกต้องชอบแน่ๆนิกดูนั่นสิ เยี่ยมมากตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้าง
Oh, no, wait.
เอาไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไร เธอทำอะไรฉันเนี่ยเธอหลอกฉันเหรอ งั้นครั้งนี้ข้าจะเป็นคนแรก เปิดพร้อมกันเลยใช่ไหมเจ๋งโอ้พริกสีแดงมันทั้งเผ็ดและก็ร้อนแรงมากโชคไม่ดีเลยสำหรับคนที่ได้ของจริงนะ มันดูเหมือนกันสุดๆเหมือนของจริงด้วยเขาอยากลองเป็นคนแรกเหรอ แล้วเข้ารีบตัดสินใจแล้วเข้า อยากรู้จังเลยว่าใครจะได้นะ งั้นเธอเริ่มก่อนสินิก ก็ได้ มันดูน่ากลัวมากกัดคำเล็กๆดีกว่า โอ้มันคือช็อกโกแลตฉันโชคดีมาก เจ๋งไปเลยแต่งั้นฉันก็ได้ของจริงสิไม่เอาอ่ะมันเผ็ดมาก นี่ก็เราเปลี่ยนกันได้ไหมให้ฉันกินพริกของนายแทนนะ นายมันตะกะจังฉันชอบพริกของฉันมันอร่อยมากๆ ใช่ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่ เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะรีบกินเร็วเข้า ฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลย ก็ได้ก็ได้ฉันจะกินมัน ถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตาม สงสารฉันเถอะต่อฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่ แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้ว เฮ้ยอีกนานไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เองแบบนี้ค่อยดีขึ้นเร็วเข้ารีบกิน ฉันกำลังกินอยู่ไง ตอนนี้ฉันทำให้มันจบๆไปซะ และพิสูจน์ให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่างเห็นไหม ฉันกินพริกหมดแล้วแค่ในไม่กี่วิ มันก็ไม่แย่นะเอาไม่นะมันกำลังเกิดขึ้นแล้วอ่ะ โอ้เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบาสโกให้กับเธอ มันต้องช่วยเธอได้แน่ๆขอบคุณ ฮะมันคือซอสพริกนี่พระเจ้าเผ็ดมากกว่าเดิมสินะฮะเธอโดนหลอกอีกแล้ว จูลี่ อ๋อฉันอยู่ในอวกาศงั้นเหรอ เธอหายไปไหนอะเออช่างเถอะเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้ เออฉันจะรอแล้ว การลงจอดไม่นุ่มนวลเลยแต่ฉันกลับมาแล้ว เอาล่ะครั้งนี้ใครจะเปิดก่อน จูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะ โอ้ว้าวเธอได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์มันคือไข่ช็อกโกแลตเจ๋งเลยแล้วนิกได้อะไร โอ้ เขาก็ได้ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน แปลกจังบางทีทั้งสองคนอาจได้ช็อกโกแลตเหมือนกันก็ได้นะ จูลี่รีบลองเร็วเข้าไม่มีปัญหามันดูน่ากินมากก่อนอื่นเอาห่อให้หมดเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น ออกไปเลย โอ้ใกล้จะหมดแล้วโทษทีนะนิกลืมไปเลยว่านายอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่คินเดอร์เซอร์ไพรส์นะ งั้นตอนนี้เราก็มาลองกัน อร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีขนมอยู่ด้วย สุดยอด ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้ว แล้วข้างในมีอะไรกันนะ โอ้ว้าวในนี้ก็มีเยลลี่หมีอยู่เจ๋งไปเลย ฉันชอบกินเยลลี่มากๆแถมยังได้กินช็อกโกแลตด้วย แล้วในลูกนี้ล่ะ โอ้มันคือช็อกโกแลตมอลทิเซอร์สุดยอด โอ้ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย อร่อยจัง ใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้แม่จ๋านิกนายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย รีบลองไข่ของนายดีกว่าแทนที่จะจ้องฉันนะ จริงด้วยฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกันงั้นมันลองกันเลย มันคือไข่ไก่จริงๆเอ้ยน่าขยะแขยงอะมีคนแกล้งฉันแน่ๆทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วยฉันไม่อยากกินแล้ว แต่ฉันต้องกินให้หมดอะ มันน่าขยะแขยงจริงๆฉันรู้สึกแย่เลวร้ายมาก ฮะส่วนฉันได้เพลิดเพลินกับช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันต่อ มีลูกกวาดอีกแล้ว เจ๋งรับได้ด้วย นายอยากได้ช็อกโกแลตใช่ไหม แต่ฉันไม่ให้หรอก ฮะกินไข่ดิบต่อไปนะ ก็ได้ แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้ว ฉันจะเอาไข่ลูกหนึ่งไปวางที่จานของจูลี่ ฮะอีกลูกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ย นิกนายเป็นคนทำใช่ไหมพอกันทีเอาไปเลย แล้วตอนนี้ใครจะหัวเราะกันล่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำไข่ดาวสุดเจ๋ง ฉันมีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารด้วย ตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆเยี่ยมมาก และเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศ แบบนี้ ฉันจะไม่แบ่งเธอสักคำ ออกไปเลยนะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้ว เฮ้ยเธอทำอะไรเนี่ยเธอทำลายสุดยอดพริกของฉันแล้วก็ไข่ดาวด้วย เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็กินไม่ได้แล้วด้วย โอ้สกิตเทิลของโปรดเลยทำไมเราต้องเลือกการ์ดด้วยอะ มาดูกันว่าใครจะกินด้วยความเร็วแบบไหน ปกติ ช้า โอ้ส่วนฉันได้กินแบบเร็ว และมีทางเดียวเท่านั้นที่กินได้แบบเร็วๆก็คือกินไม่หยุด สนุกจังเลย และฉันไม่ต้องรีบไปไหน ส่วนฉันคิดว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วกินสกิตเทิลด้วยการแบ่งสีมันยิ่งสนุกมากขึ้น แบบนี้แหละมีหลอดด้วยตอนนี้ก็มาโดดทีละแถวกัน โอ้อร่อยจังเลย และตอนนี้ลิ้นของฉันก็เปลี่ยนสีด้วยดูสิสีเหลือง ต่อไปก็สีเขียว โอ้ดูสิสนุกจัง และยังมีอีก3สีรอฉันอยู่ ใช่ฉันคิดว่ามันสนุกมากๆทั้งสนุกและสวยด้วยพอกินแล้วกว่าหลายๆสีแบบเนี้ย ทีน่ารออะไรอยู่ล่ะกินได้แล้ว และฉันจะโยนขนม ให้ตายมันไม่ได้ผลนะ ฉันต้องลองฝึกดู ไม่ฉันทำไม่ได้ งั้นฉันช่วยนะอาปากกว้างๆ แล้วฉันจะโยนขนมเข้าไป เป็นไอเดียที่ดีมาก รับนะ จะรีบไปไหนกัน ในเมื่อฉันมีเวลาเพลิดเพลินกับรสชาติของขนมทีละเม็ดโอ้ใช่ ทีน่าลูกกวาดของเราหมดแล้ว เราไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้วแต่ฉันมีความคิดนะ ใช่แล้วออสการ์เป็นสุภาพบุรุษเขาน่าใจขนมกับเรามีหลอดด้วย นี่มันสนุกมากจริงๆได้กินเพิ่มอ่ะ เฮ้ยจริงด้วยไม่ใช่แค่เธอนะ ฉันก็มาปฏิเสธขนมเพิ่มเหมือนกันโอ้ใช่นี่มันดีมากๆกันเลย พวกเธอทำอะไรกันขโมยลูกกวาดต่อหน้าต่อตาฉันได้ไง อ้อไม่ทันแล้วเรากินหมดแล้ว จริงเหรอ พวกตะกะเอ้ย โอ้เย่นูเทลล่าใครๆก็ชอบกิน ครั้งนี้ฉันจะได้ช้า ส่วนฉันได้เร็ว สำหรับฉันความเร็วปานกลางก็โอเคนะ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่าฮะทีน่าเริ่มแล้วคงต้องใช้เวลานานเลย เอาล่ะได้เวลากินนูเทลล่าแล้ว โอ้ให้ตายเขาแพ็คมาทำไมกัน แล้วจะเปิดยังไงอะ นิ้วคือตัวเลือกที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่ดีก็คือไม่ใช่นิ้วของฉัน เพราะงั้นนิ้วฉันจะไม่สกปรกเลย ทีน่าช่วยหน่อยนะ แล้วก็ขอบคุณมากตอนนี้กินต่อได้ ต่อไปก็ตาฉัน แต่วิธีที่สะดวกที่สุดในการกินนูเทลล่าก็คือกินด้วยนิ้วของเธอ โอ้ใช่ มันดีมากๆช็อกโกแลตบนนิ้วมันน้อยเกินไปอะ ทำไมไม่ใช้ทั้งมือไปเลย แถมยังเร็วขึ้นอีกด้วย และในความเป็นจริงเรามีสองมือ ใช่ ดูเหมือนว่าฉันค้นพบวิธีกินนูเทลล่าที่เร็วที่สุดได้แล้ว ฉันก็อยากลองให้เร็วที่สุดนะ ใช่ ฉันเข้าใจเธอเลย เอ้ยน่าขยแยงอะ ออสการ์น่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ ต่างจากเธอฉันกินเสร็จแล้ว งั้นก็ตาฉันเริ่มกิน นี่ออสการ์นายมีช้อนไหมอะ ฉันมีมือ ฉันถามนายทำไมเนี่ย จริงด้วย ฉันรู้วิธีกินนูเทลล่าโดยไม่ทำมือสกปรกแล้ว เราแค่ต้องเทมันเข้าปากโดยตรง ได้แล้ว นี่มันอร่อยจริงๆ ดีจังเลยที่เรามีโหลขวดใหญ่ด้วย แล้วมันก็เยอะมากๆ ฉันก็อยากได้นูเทลล่าเพิ่มมา ใช่แล้ว ฉันมีอุปกรณ์พิเศษที่สามารถช่วยให้ช็อกโกแลตของจูลี่เข้ามาในปากของฉันได้ มันได้ผล แปลกจังเลยนูเทลล่าหายไปไหนอะในนี้เกือบว่างเปล่าแล้วด้วยฉันกินไปนิดเดียวเอง ออสการ์เป็นนายใช่ไหม เปล่านะเธอพูดเรื่องอะไรอะ แปลกจังฉันงงหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะมาลองอีกครั้งหนึ่ง โอ้ฉันเริ่มอิ่มแล้ว ไม่มีอะไรอีกแล้ว ออสการ์นายทำได้ยังไงฉันเห็นนะว่ามีช็อกโกแลตอยู่บนหน้านายด้วย ถ้าอย่างนั้นมาดูกันว่านายชอบช็อกโกแลตรสเผ็ดแค่ไหน ใส่ลงไปเลย โอ้นูเทลล่าอีกแล้ว ฉันไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว โอ้อร่อย และ ทำไมเผ็ดจังอะ ดูช่วยด้วยมันร้อนมาก เผ็ดจังเลยอะ นายจะได้รู้ขโมยช็อกโกแลตของคนอื่นต้องเจออะไร ฮะเป็นไง
Okay.
ก็ได้เพราะสงสารนะครั้งนี้ฉันจะช่วย ดีนะที่ฉันมีนมมาด้วยนะ กินเลย โอ้ใช่ดีขึ้นเยอะเลย จูลี่ขอบคุณสำหรับนมนะ และแน่นอนสำหรับนูเทลล่าด้วย ทีน่ายังไม่เสร็จอีกเหรอ หยุดมองเราได้แล้วนะ ได้เวลาที่ต้องจัดการนูเทลล่าให้เสร็จ ฉันเห็นด้วย ฉันไม่อยากรอแล้วเร็วๆเข้า ขอบคุณนะ
Thank you.
ทนไม่ไหวแล้วจะทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ยแบบนี้แหละเห็นไหม เป็นยังไงกินได้ ฉันทำเร็วกว่านี้ไม่ได้อะ เอาล่ะได้เวลาลองนูเทลล่าแล้ว ฉันต้องรออีกนานแค่ไหน โอ้ยตื่น ออสการ์เธอยังไม่ได้ลองเลยอะ แล้วทำไมต้องนั่งรอด้วยไปกันเถอะ อร่อยจัง ทีน่าเธอยังกินอยู่อีกเหรอ จูลี่มานี่เราเข้า เธอยังอยู่นี่อีกเหรอ โอ้โห นี่มันผ่านมานานหลายปีแล้วนะ โอ้ไม่มีประโยชน์เลยที่เราไปอะ ตีมือหน่อย โอ้โหพวกเธอ ฉันดีใจจังเลยที่ได้เจอ เราก็ดีใจ โอ้ไอศครีมไม่มีใครปฏิเสธแน่นอน ขอการหน่อยฮะ ทีนี้ฉันได้ปกติ
Okay.
ฉันจะกลืนมันอย่างรวดเร็ว โอ้ไม่นะ ฉันต้องกินไอศครีมอย่างช้าๆแล้วก็นานด้วย ฮะเธอโชคไม่ดี ตอนนี้ฉันจะได้กินไอศครีมอย่างรวดเร็ว ให้ตายเถอะ จูลี่เราเข้าฉันอยากกินไอศครีมเหมือนกันนะ เอ๊ะ แล้วช้อนอะ ฉันไม่อยากรอแล้ว ตอนนี้ช้อนเป็นของฉัน มันช่วยให้ฉันกินไอศครีมได้เร็วๆ ดูสิ มันดูเหมือนไอติมแท่งเลยอะ ในที่สุดฉันจะได้กินมัน อ๋อ มันดูน่าอร่อยมาก แต่ทำไมนายถึงตัวสั่นนะ ทุกอย่างปกติดี แค่รู้สึกหนาวนิดหน่อย ฮะ ออสการ์ เขาถูกแช่แข็ง ทำยังไงดี ฉันมีไอเดีย ฉันมีที่เผา อ๋อ ฉันต้องการไดร์เป่าผมด่วน เร็วเข้าละลายอีกนิดเดียว โอ้ขอบคุณมากนะ ส่วนเธออยากเผาฉันได้ไงอะ จูลี่รีบกินของเธอดีกว่า ต้องใช้เวลาอีกนานเลย เร็วเข้ากินได้แล้วทีน่า ส่วนฉันก็สามารถมีความสุขกับมันได้เหมือนกัน ฉันจะทำไอศครีมโคนแบบดั้งเดิมให้ตัวเอง และเพื่อที่จะทำมันแค่ตักไอศครีมเป็นลูกแล้วก็วางในโคนวาฟเฟิล โอ้ น่าอร่อยจริงๆ ดูนี่ซะก่อนสิ เป็นโคนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตฉันเลย ออสการ์อย่าแม้แต่จะฝันนะ ถ้านายแตะต้องมันจะสับนาย ตอนนี้ไอศครีมของฉันจะยิ่งใหญ่ขึ้น เอาล่ะ ตอนนี้ก็กินได้แล้ว โอ้ใช่ กินทั้งนี้ด้วย โอ้ น่ากินจริงๆ อร่อยจังเลย โอ้มันกำลังจะล้มแล้วอะไม่นะ เป็นไงล่ะน่าจะแบ่งให้ฉันบ้างฮะ ฮะทีน่าฉันจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ แต่มันมีไอติมอยู่ตลกมาก ไม่ตลกเลยนะ จูลี่แล้วเธอ
Duh.
ไอศครีมของฉันละลายหมดแล้วอะ และวิธีที่ดีที่สุดในการกินมันก็คือ
Oh no!
ต้องดื่ม อย่านะเดี๋ยวมันจะหกสยองมากเมยอะไรกันเนี่ย ทำไมล่ะ นี่คือไอศครีมของฉัน ฉันจะกินแบบที่ฉันต้องการ และฉันก็ชอบมันเฮ้ยจูลี่ต่อไปเราจะเรียกเธอว่าสเมิร์ฟ